คนปานนี่ก็ขาดอยู่
สบายดีพี่น้องโทรหาโทรหา
สบาย จักเดือนแล้วนั่นน่ะ อันนี้กิโลหกร้อย
เมียน้อยว่าข่อยม่าน เอาเอา แม่น้องเท็นสั่ง
มาส่งจิรอ
อันนี้หนึ่งร้อย
อืมอันนี้สาม
สามร้อย
สามร้อย
แม่นแล้ว
แยกแยกให้เรียบร้อย
เออ
Thank you
อันเดี๋ยวมันกัดจะตายกับผ้าเอาเต้
หือ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงอาทุญาป้าลุง อยากได้ยังอีก คนละเมื่อยมันลูกสาวคนละเอาขนมกับปูได้เก็บข้าวบาท ตัวใหญ่เล่นะทุกละเก้าบาทบ้าง
จิรอมาส่งพี่น้องสี่ร้อยตัว ออเดอร์สี่ร้อยตัว
ของข่อยนี่เขาบ่ซื้อซะเนาะ
มีหกมีเจ็ดร้อยหกสิบหากแต่ว่าส่งแต่หกร้อย เหลือร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบไปใส่
อันนี้ในของ
ก็เลยสิตื้มให้
อันนี้ สามร้อยมีแต่ตัวอ้วนๆ
มา
เอาโลดเอาโลด
อันนี้หนึ่งร้อยมีแต่ตัวอ้วนๆนี่ก็ได้
อะไรจ้ะ ฮะ ของใครสรุปของใคร
ฮะ
ของใคร
ของไม่ทำหมอก
ของพญาเละ โอ้ my god
เออ ควักกระเป๋าเดี๋ยวนี้
แม่บ่ได้ขายฮอดจิหล่อลูกผัดกินบาดตายสิเอาเงินมาแต่ไสบาด
อืม จิรอแม่ก็บ่ได้ขาย อ้าวน้องญาติ
ปันน้องเอาน้องเก็บเก็บ น้องบ่กินดอกปันก็ได้ไปแล้วก็ได้กินคือเก่าหั่นแหละเนาะ
ดึงทื่นเอาโลดน้องก็
โหดเด้อเนาะ
อืม ยื้อมือดึงทื่นเอาโลด ผู้ละอันผู้ละอัน
เอาเอาทางในมันนี่สะอาดร้อยนะ ทางนอกมันเอาให้กับน้อง โอ้ยดึงคืนสากมือเอื่อยโลด
มาต่อ ไม่มีตังทอนนะฮะ ไม่มีแบงค์ย่อยเลยฮะ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ฮะ
บ่มีเงินทอนเอาดอก
อืม
เบิดเนื้อเบิดตูก็บ่ฮอดพัน
โอ้ย
อืมบ่มีเงินช่วงนี้นะ จะได้ไปหาขุดจิรอขายนี่นะ ก็บ่มีไผซื้อ
นี่ไปซื้อ ของเจ้าพ่อจะสำนักเลย
มันบ่มีแบ่งย่อยมันมีแต่แบ่งง่าย
อีเอี้ยมึงก็ไปเบิ่งอยู่เกะเขาเจ้าน่ะอีเอี้ย
ขายบ่ได้เกะเนี่ย เท่าไรขนมนี่ จักพัน
ขนมมันบ่แม่นอันหนึ่งสิบห้าบาท
บ่
เท่าไหร่
ขนมนี่เด้ช็อกโกแลตนี่นี่ บักหำถืออยู่นี่
สิบบาท
สิบบาท อันหนึ่งสิบบาท
บ่ได้เอาเท่านั้นเลย
อ่ะ สามบาท
น้องมันก่อนมาแต่ไสวะ
ค่าขนม
อาจจะอ่านของ
สอง
Thank you.
มาแต่ไสเฮ้ย ฮะ มาแต่ไสเฮ้ย พี่ไปนั่งอยู่พู้น
ขยดอีดีเฮ้ยเจ้าก็เอาออกซะกิโลนะมันนั่ง มันโซ่ทะลุกันกูไปว่าอยู่เทิงกูไก่สิซับกูปูนกู
เออเอาเงินให้ป้านี่
อ่าๆนี่นี่ มา
เบิ่ง
พากันเฮ็ดหยังอยู่เทิง
ลกต้น หญ้า
จูดขี้เหงื่อ
สิกลับไทย
โอ้โอ้ม่วงเอาข้าวเย็น
อืม
โอ้ยม่วงกัน
กี่ร้อยบ่
สี่ร้อย อาจิรอมาส่งแม่น้องเทนสั่งสิกลับไทยบ่นี่ได้จักร้อยทั้งเบิดนะของเพิ่น
สาม
สามอันนี้สาม หก
เงินไผ เงินไผก็คือเก่าหั่นแหละมันจิหล่อเขา
อ่า จิรอเขาบ่แม่นของข้อย
หังมึงอย่ามาจ้องกูนะ
จิหล่อฉันน่ะบ่ได้ขายนะยัง
เออเอาแน่ร้อยหกสิบนะ
บอก
มันหัวแม่มันบ่นี่
<laughs>
กินแต่มันพูดกันขวากินแน่เอาเลย
ขัวกินแล้วแหละ
ขวที่เบิร์ดขวเจ้าขวที่แล้ว
อืม เพิ่นโฮงแม่เพิ่นบ่อันน่ะ
เออพูดได้ร้อยหนึ่งท้าย
เพิ่นโฮงแม่เพิ่นเพิ่น
ไว้มันเจ้าไปพูดจักร้อยไปเดี๋ยวนี้ฮะ
โฮงแม่เยอะเนาะ ฮะ นี่นะ
อะไรไม่เอ้ย
เมียน้อยก็ซื้อให้เมียใหญ่แน่ เมีย เมียใหญ่ไปขุดจิรอจนหน้าดำบ่มีเงินซื้อครีมนี่
เอาขนมขนมคืออายปะ
เห็นบ่
กลางคืนมันน่ะกูได้กินยากูจังได้นอนโอ้ย
บ่อึดบ่ยาวบ่เฮ้ย
อืม
ควายกินหรอนะบึด
บ่อึด ไว้มันบ่น่ะ
มันตัวใหญ่อยู่นี่ไง
นี่นะคะ
ก็ใหญ่แต่ว่าขาวชั่วอยู่ อืม
ตัวนั้นมีแต่ตัวดำๆบ่ได้จ้ะ
ตัวนั้นก็ใหญ่
คือกันหั่นแหละก็ไปโคกเดียวกัน
แล้วเรามาเปลี่ยนเอาตัวนี้
ไปนำกันน่ะ
เอาตัวดำมาเปลี่ยนเนี่ยอีก
เนี่ยน้ำสวมน้ำแก้มมันจะได้เก็บไปนั่นนี่นะ
ได้เก็บ
เก็บมันก็ยังล่ะ
โอ้ยแล้วน้ำแก้วมันก็เจ้าก็เต็ม
ควยกิโลมันสิอึด ควยกิโลหลายโพดจนบ่มีแห้งขุดมัน
น่าเป็นไงอ่ะอ่ะ ไอ้ไอ้บายนะลูก
เปิดมายังวัดที่น้องเด้งน้องเด้งนะ
มันมีใบไม้มันบ่เต้น
เด็ด
แม่น้องเทนสั่งจิหล่อก่อนกลับไทยสิเมื่อกินอยู่พู้น
มันหลายเรื่องแท้มึงนี่เอื้อยบ่
ไปผาปู่ผากหญ้าลาย
เมื่อฝากปู่ฝากย่า
ลายคนเด้
อยู่พู้นมัน
ลายเพื่อนแค่นั้น
มันอึดบ่ทางพู้นน่ะ
อ้วนเอาอันนี้ให้มันถือแต่ก็แล้ว
เออ
คือบ่เห็นมีหยัง
เอื้อยไปไหน ให้น้องเล่น
อ้าวสรุปแล้วสิซื้อให้เมียใหญ่อยู่นี่
จ่ายไปอีเอื้อย
สิซื้อแล้วก็ซื้อกูเป็นหนี้เจ๊บางเจ๊บางออนอยู่ร้อยเศร้าบาทชื่อของ
อืม
โอ้เจ็บบ่ออนเลยของเขา
เออ ของเขาหันแหละเป็นหนี้มัน
เออพ่อใหญ่อันว่านะว่าอะไรเนี่ย
แต่พอเสริมนะ
มันว่ายามใดก็ได้เฮ้ยว่า
จักไทยบ่ฮู้คือกัน
ก็เลยเอาเมียนหน่วยหนึ่ง
เอาขึ้นมาฝากไทย
น้อยร้อยเดียว
อืม มีเงินน้อยร้อยเดียวโอ้ย
ล้ำก็เอาน้ำมาเทนมึง เยี่ยมมาเทนมึงต่อมาเทนมึงก็สิใส่หนีเอามันคือเก่านะกูเอาเงินให้เกณฑ์จ่าย
นี่เอา
โอ้โหโอ้โหขับซาเล้งบ่น่ะ ฮ้อฮ้อฮ้อ สิเข้าหัว สิเอาหัวเฮ็ดเบรกบ่ เอาเอาเอาตีนลงบาดเดี๋ยวอย่ามันล้ม <laughs>
ย่านล่มย่านจะเล่น
อ่า เอาตีนลงอย่ามันล้ม ขับซาเล้งพาเอาตีนลงเลย
เอาแค่หมอนี่
นม
เอาใส่ให้อ้ายนะ
แค่ตียังไปได้สำนีข่อยยังไปบ่ได้เพราะเยอะพู้นแล้ว ให้แม่อุ้มอ้ายแน่
เปิดหัวบ่ฮะ
เอาให้อ้ายซะ
อืม
หมวกเอาให้อ้ายซะยังลอย
หมา
มีแมงย่อยก็เลยเอาทิ้งก็เลยเอาทิ้ง
มาจ่ายขึ้นนะจ่ายเขาขึ้นเลยเอาเงินในเก
อืม
เท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อยเหรอวะ
เอาเงินไม่เกะจ่ายเจ้าก็เอาให้ทำทิ้ง
กูสั่งเลยสั่งเลยฮะ กูสั่งมึงไง
เงินแม่ของเจ้าที่มาใส่อยู่ไทย
เน็บกับปะต้าในคน
อยู่ไทยเขาเจ้า
สู้สักแล้ว
เขาธนาคารเลย คุณเขา
เอาเอาสู้สู้สู้
อีเอ้ยใบพันมึงมีแตกแล้วมึงได้ซื้อจิหล่อแล้วบัดนี้นั่น
เออ
เออแตกให้เอื้อยนะมันบ่มีเงินแตกมันสิซื้อกิโล
มันว่ามันอยากซื้อจิหล่อข่อยย่างร้อยหกสิบนะมันบ่มีเงินน้อยมันว่า
เออเอา
<laughs>
มึงตาย
อ้าว
ยังบ่พอหกสิบบาท
เอื้อยบ่มีเขาก็มีตายกิโลละสี่ร้อยเอาสิคืนอีเอื้อยมันอยากแลกเงินมัน บ่มีเงินแตก
อืม
ใครอยากแลกวะ
เขาอยากแลกว่าเขายัดเยียด
อ่าว่าไปแล้วเนาะ
อิหยังอันน่ะ
เอ้ยเอามาใบพัดมึงนั่น
ว่าหอพันด้วยนะ เออ
อืม
นับมันเลยพันป่ะฮะ บ้าเฮ้ย เอา
เออ แต่ก็ซื้อกิโล
เอาใบพัดให้เขาแล้วก็ซื้อกิโลแบบนี้นะ
เออ
<laughs> น่ะก็เอา
ซอย
ตาย
ว่ะ
เมียใหญ่ยัดเยียดให้เมียน้อยเอาแล้ว <laughs> ยังไงร้อยสี่สิบอยู่บางเนี่ยคุณตากแดดหน้าดำ <laughs> อืมคุณจิรอตากแดดหน้าดำเยอะเลย
นั่งท่านั่งท่าปลานั่งท่าลูก
ยัดเยียดให้มันโลดนี่นะ
โอ้
ลูกเช้าก็มากินเบิดละเศร้าบาทนี่
อืม
อ่ามันละเอียดเนาะ
เป็นหนี้อันแม่มินนี่อีกร้อยเศร้าโอ้ยกูเหลือเงินอยู่เศร้าบาท
อืม
คุดจิหล่อมือนี่ มาแกะขนมเพิ่น เมื่อยน้ำลูกนี่ ซื้อให้ก็ซื้อยังมาให้แก้ให้อีก
อันนี้ของแฟนเขาเลยนะ
อันนี้แล้วผู้ว่ายัดเยียดให้เอาเด้อ
ของข่อยแล้ว
เราเก็บนะคือนักศาสนาที่ไหน
เด้อ <laughs> ฮะ
คือนัก
ว่าของใหญ่มันหนัก เอามาโลดสองร้อยน่ะสิทอน สี่สิบนี่
ข่อยมีค้อนอีกแล้ว
เออ
ร้อยห้าสิบ
นี่นะ
เอาหรือเปล่า
เอามาแม่นพันหนึ่งน่ะ อะไรพุ่นเอาเงินเอาไปแลกมันเคยอยู่เนาะ
<laughs> เออ
เกือบไม่ได้เกือบลืมเลย
ดูยาว
อืม
กูสิมานั่งมันก็อยากนั่งนำ
เบิดเงินหน่อย
เอาไปเอามาเทไปเอามาเท ไปเอาถุงมาเทออก
แต่ถ้าอืม
คันสิใส่แล้วก็เอาทั้งไปแล้ว
อัน
ทั้งใส่น้ำมาหลุดแล้ว
ล้างแม่นั่งแม่แม่เอออุ้มอะไรนี่
ไปจ่ายค่าของร้อยเศร้า
อืม
ลูกกินขนมเศร้าโอ้มันบ่เหลือดอกจังได๋
เมื่อกับวินซาว
น้ำมันเรากินเท่านี้ก่อนนะเนาะ
บ่บ่เลาะบ่เป้าอะไรเขามันหลอกกินแล้ว
จ้างผู้วินเอาหยาให้งัวคู่มือก็เศร้าบาท
เออกินเท่านี้แหละเราแต่ท่านี้ก็พอ
ไปทางนี้
แม่บ่ได้หยัง ได้แต่ของ มื้อนี้ป้าบ่ได้หยังได้ของ
มึงจุ๊บมันก่อน เอ้ยหามึงดูก่อน
ฮัลโหล
อุ้ยคือกันอยู่นี่ คือกันเยอะ
มาเอาจิหล่อเด้อได้แล้วเด้อ
มันคือกันกับของน้องอยู่บ่ฮะ
ไหนอุ้มเนี่ยหามา
ฮัลโหล
แยกแล้วก็ว่าตัวนั้นน่ะตัวน้อยๆน่ะ
เออแยกแล้ว
มาเอาจิหล่อเด้อ
แยกเรียบร้อย
ชาโอชิ
อ่าโอเค <laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็กินฟรีก็ได้
มาเอาจิหล่อเด้อ
มันขาดได้ลูก
เอ้าจีกเงิน <laughs> ใครแต่มันบ่ขาด
กูสิดูยาว
เอามันเป็นสิตีอ้ายสิบ่อันน่ะเจ้าหึนให้แม่เจ้าก็สิมาตีอ้ายเจ้าก็ตีแม่เจ้าตี
อืม
กะสิตีแม่แล้วมันสิ
อืม เพิ่นหึนแม่เพิ่นมีเฮอะอุ้มน้องบาดนี้เอ้า
เฮ็ดเฮ็ดโอ้ยขออุ้มแน่หน่อยนึง
เอ้า เอ้า
แม่บ่ได้เอาอ้ายดอก
อืมอืมอืม เอาโลดเอาโลด เอาโลดมีได้เงินซื้อนมเพิ่นแหละ
เออเอออ่ะอ่ะป้า
โอ้ยผู้อ้ายก็หายเลย
อ่ะอ่ะมาอุ้มกับบุ
นมเหลือกล่องเดียวฮะ
เนี่ยบัดคนตาน่ะก็ยาวคือกันนั่นแหละเบิ่ง
ไปเบิดมือมาเลยเนี่ย
ฮะ
แน่นี่คนตาอ้ายนี่ก็ได้
ไปเบิดมือ
ขาถอก
ไปใส่คุจิรอนะ
มาเล่นนมกองหนึ่งนมจะกองก็ไปเบิดมือ
บ่ได้นะยังว่า เว้าก็บ่ห้ามเรื่องนมนมมันกล่องเดียว หาคุจิรอขายก็บ่ได้ค่านมจ้ะ ได้แต่ค่าของ
หอยหนึ่งไหนในใส่ ชิ้นแห่งพ่อขนมที่ร้อยเดียว
ว่า ระบาเท่นนะฝากแล้ว
เมื่อพอกินได้แล้ว
กูบอกว่ามึงใส่หน้ามันเลยได้มันจังบ่เป็น